เฮ้ยพี่ที่นี่เหรอที่เขาบอกว่าบ้านผีปอบอ่ะ
เออสิวะ เอ็งไม่เห็นหรอว่าต้นเรื่องเขาขึ้นโลโก้
โหแต่ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาบอกว่าใครมาลองดีที่เนี่ยเจอทุกคนเลยนะพี่
<laughs> กระผมนี่อยากเจอจริงๆเลย ของที่ว่าแรง ของที่ว่าแน่ ถ้าเป็นผู้ชายแล้วก็จะตบให้หัวทิ่ม
เอาแล้วถ้าเป็นผู้หญิงอะพี่
เป็นผู้หญิงนะ จะจับทำเมีย <laughs> ไปเว้ย ลุย อย่าไปกลัว ว่าไม่มีหรอกไอ้บัสเอ้ยที่เนี่ย
ผีอะพี่ เฮ้ยตกใจหมด
ตกใจอย่างครับ
บรรยากาศวังเวงขนาดนี้พี่หลอนนะ
อย่าไปกลัว ของงี้มันต้องลอง ต้องได้เจอ ตามพี่มา <laughs> ดีกว่า สายเก่า และแล้วเขาก็เดินเข้ามาในบ้าน กำลังมองหา สิ่งลี้ลับภายในบ้าน ไม่เห็นจะมีอะไร สงสัยจะสัมผัสได้
ปุ้มเย่ ปุ้มเย่พี่
เอ็งสัมผัสได้ใช่ไหม
กลิ่นยั่งเหม็นนะ
<laughs> ของดี ถือว่าของดี กูตดเองละกูขอโทษ ไอ้น้อง
โอ้ย ผมคอ
<laughs> ไหนว่าไอ้บัตรผีไม่เห็นมีสักตัวหนึ่ง
แต่ผมถามชาวบ้านมาแล้วนะเขาบอกตรงนี้มีแน่นอนพี่
<laughs> ว่าโดนต้มชัว
เสียดายตั้ง500แน่ที่จ่ายไป
เอ็งเอาเงินจากไหนไปจ่าย
ตั้งพี่ไง
ผ่าน <laughs> มาจนได้สินะ เสียงมาจากทางซ้าย ต้องขอพิสูจน์ซะหน่อยว่าของจริงหรือเปล่า งานนี้ได้รู้กันขวาทางซ้าย
เจอไหมพี่
ไม่เจอ หันทางขวาไม่เจอ หันซ้ายอีกทียังไม่เจอ ของมันแรงจริงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหันไวๆหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวาไม่เจอ หันคอแทบเคล็ดผงผีไม่มีสักตัว ไหนวะ ที่วันแน่ อยากเจอ อาการเป็นยังไงอาการมันงอกงอกแงะคือมันเป็นยังไง
โอ้ย เต็มเต็มเลย
ทำท่ามันยังก็เจอผี คิดว่าพี่จะกลัว มีทางหรอก แต่เจอสักทีเนี่ยจะเป็นบุญตา ถ้าเจอแล้วก็จะขอหวยสัก3ตัว ขอจุ๊บสัก3ที
อยากเจอผีเหรอจ๊ะ
ชัดแล้ว ชัดแล้ว เจอเขาให้แล้ว เจอเขาให้จังๆงานนี้พี่ไม่กลัวพี่แค่เคลื่อนไหวตัวรวดเร็ว
New Honda Lead 125 ใหม่ ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ด้วยช่องเก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ถึง 37 ลิตร ใส่หมวกกันน็อกได้ถึง 2 ใบให้คุณเลือกพื้นที่ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์ ใส่ของก็ดีใส่สัมภาระก็ครบครัน หรือจะใช้หนีผีเนี่ยก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ